เช็ควันหยุด วันหยุดยาว วันหยุดราชการเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสู่เดือนที่ห้าของปี เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในเดือนนี้ยังมีวันหยุดหลายวัน และวันหยุดยาวให้หลายคนได้วางแผนเที่ยวพักผ่อนอยู่ วันหยุดเดือนพฤษภาคมได้แก่ วันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันหยุดชดเชยวันแรงงานแห่งชาติ ข้าราชการไม่หยุด หยุดเฉพาะภาคเอกชนและธนาคาร วันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันฉัตรมงคล วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพืชมงคล หยุดเฉพาะข้าราชการเอกชนไม่หยุด วันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันหยุดชดเชยวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ในเดือนพฤษภาคม ยังมีวันพระให้หลายคนได้หาโอกาสไปทำบุญดังนี้ วันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Review กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ